New Science Connection หนังสือเรียนและแบบฝึกหัดวิชาวิทยาศาสตร์ภาคภาษาอังกฤษระดับประถมศึกษา ใหม่ล่าสุดจากสิงคโปร์ ตรงตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พศ สองห้าห้าหนึ่ง ฉบับปรับปรุง สองห้าหกศูนย์ เนื้อหาสอดคล้องกับเกณฑ์การการชี้วัดของ สสวท ดร.อุดม ทิพราช ซึ่งมีความรู้ความชำนาญในสาขาวิชาวิทยาศาสตร์และศึกษาศาสตร์ สาขาฟิสิกส์ ปัจจุบันเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ ภาควิชาฟิสิกส์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี มาเป็นที่ปรึกษาของ New Science Connection Our Body ในบทนี้นั้นมีเนื้อหาเกี่ยวกับร่างกาย เอ่ยถึงสุขลักษณะอนามัย การรักษาความสะอาด ความใหม่ล่าสุดของ New Science Connection ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ โควิด สิบเก้า เทคโนโลยีแปลน เนื้อหาเกี่ยวกับเทคโนโลยี วิธีการคำนวณ เราได้นำมารวมเอาไว้ในบทสุดท้ายของ New Science Connection ครูอาจารย์และโรงเรียนใดที่มีความสนใจใน New Science Connection ติดต่อได้ทางช่องทางโซเชียลมีเดีย ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook Official Line Thaibookfair dot com YouTube Channel ทุกๆช่องทางค้นหาคำว่าแปลนปริทัศน์